ครับสวัสดีครับวันนี้สำหรับนายช่างมือใหม่นะครับผมในเรื่องการเสนอราคางานโดยที่เราไม่เห็นหน้างานและก็ไม่รู้รายละเอียดของงานทั้งหมดนะครับผมแต่ว่า เราเสนอราคาไปนะครับอย่างเช่นวันนี้นะครับผมเห็นที่โพสต์ในโซเชียลนะครับในเรื่องการหาช่างนะครับผมว่า มีงานเทพื้น เท่านั้นเท่านี้ตารางเมตรแล้วก็มีรายละเอียดเรื่องต่อเข็มเท่านั้นเท่านี้แล้วก็ความหนาแล้วก็ใช้เหล็กอะไรบ้างซึ่งจริงแล้ว ถ้าเรารู้แค่นี้จริงๆเราก็เสนอราคาได้นะครับต่อตารางเมตรใช้เข็มกี่ต้นกี่ต้น รายละเอียดมีอยู่แล้วแต่ว่า เราไม่เห็นหน้างานนะเราไม่เห็นหน้างานนะครับบางทีเราตีราคาไปเนี่ย คือใช่ราคาของราคาค่าแรงที่เราตีถ้าเกิดเป็นงานโล่งๆมันก็โอเคแต่ถ้า เราไปเห็นหน้างานที่มันแคบมันเข้ายากรถคอนกรีตเข้าไม่ถึงหรอกครับผมไอ้ที่เราเสนอราคาไปเนี่ยบางทีมันทำไม่ได้ นะครับแล้วเราก็ไปรับปากกันกับเจ้าของงานนะผมพอไปหน้างานจริงทำไม่ได้ซึ่งมันจะเสียความรู้สึกนะผมคือผมแนะนำนะครับควรจะรู้รายละเอียดแล้วก็ไปเห็นหน้างานด้วยนะครับในการเสนอราคางานไม่ว่าจะเป็นงานแบบไหนนะครับงานก่ออิฐฉาบปูนงานเทงานอะไรก็ตามแต่นะครับทุกๆอย่าง ทุกอย่างเลยนะครับผมอย่างเช่นงานโครงหลังคาก็เหมือนกันบางทีราคาเรารับตารางเมตรเท่านี้ แต่พอไปเห็นหน้างานจริงเหล็กก็ยังหมุนไม่ได้เลยนะครับพื้นที่แคบๆนะครับราคาที่เราเสนอไปบางทีเนี่ย ไม่ว่าเจ้าของงานท่านไหนนะครับหลายๆท่านนะครับก็อยากได้ราคาที่ต่ำนะครับผมส่วนใหญ่นะครับที่ต่ำหรือพอสมควรก็จริง แต่บางครั้งมันทำไม่ได้นะครับราคาที่พอสมควรก็จริงสำหรับหน้างานโล่งๆแต่หน้างานแคบๆมันก็ต้องอีกราคาหนึ่งนะครับ คือเพราะฉะนั้นนะครับผมอันนี้ความเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆนะครับผมคือเรา ต้องเห็นหน้างานแล้วก็รู้รายละเอียดด้วยนะครับผมว่าหน้างานเป็นลักษณะไหนอย่างตรงนี้นะครับหลังนี้ เนี่ยครับช่วงนี้ก็ธรรมดานะครับแต่พอ ฤดูฝนเนี่ย เราจะฉาบปูนเราก็ต้องใช้ปูนขนเข้ายังไม่ได้เลยครับฤดูฝนทั้งที่ การเสนอราคาแต่บางครั้งเราก็เสนอราคางานก่ออิฐฉาบปูนก็ราคามาตรฐานราคาใกล้เคียงกัน แต่หน้างานไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นราคามันก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปด้วย นะครับก็เลยเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังสำหรับนายช่างมือใหม่นะครับ การเสนอราคานั้นนะครับงานนั้นๆนะไม่ว่างานแบบไหน เราควรจะรู้รายละเอียดแล้วก็เห็นหน้างานด้วยจะดีกว่านะครับผมเพราะว่าแต่ละท้องที่นะครับแต่ละพื้นที่นะผมและแต่ละสถานที่เนี่ยมันไม่เหมือนกันนะผม แต่ราคาเนี่ยบางทีเนี่ยอย่างสมมติงานก่ออิฐนะครับผมราคาที่ไหนก็ตารางเมตรนะครับแถวอุดรนะครับผมก็ตารางเมตร100ไม่เกิน120 บาทประมาณนี้ก็ใช่นะครับผมในที่โล่งๆนะครับที่ขนของได้สะดวก แต่บังเอิญเราไปเจอ ที่มันขนของก็ยากนะผมบางทีเราตีราคาต่อตารางเมตรเท่านี้ไปก็ทำไม่ได้นะครับเพราะว่าเสียเวลากับการขนของนี่ก็ เป็นวันสองวันแล้วอย่างนี้นะครับผมเพราะฉะนั้น ควรจะนะครับ ควรจะรู้รายละเอียดแล้วก็เห็นหน้างานด้วยจะดีกว่านะครับผมก่อนที่เราจะเสนอราคางานกันนะครับผมนะครับ คือบางครั้งบางทีนะครับ ผมเนี่ยขนาดเห็นหน้างานนะครับ บางทีก็ยังมีหลุดบ้างเหมือนกันนะครับ เพราะว่าใต้ดินอย่างงานปรับพื้นบางที เราไม่รู้ข้างล่างมีอะไรบ้างนะครับ ก็เป็นปัญหาเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเราเห็นหน้างานและรู้รายละเอียดจะดีกว่านะครับ ก่อนที่เราจะเสนองานนะครับผม วันนี้มีแค่นี้มาฝากนะครับเผื่อเป็นประโยชน์เล็กน้อยนะครับ ผมขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ